เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง SCP คุงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย แล้วก็ขอสวัสดี ทุกๆคนที่ถามกันเข้ามา กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมา สอนนะครับสอนอีกแล้ว สอนเยอะจริงๆ ตอนนี้ลงแต่คลิปสอนเพราะว่ามี request กันเข้ามาเยอะกันเหลือเกินนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาก็จะพูดซ้ำทำไมเนาะวิธี ที่ผมจะมาสอนในวันนี้คือ จะเข้าร่วมอาณาจักร แล้วก็ออกอาณาจักรยังไง แล้วก็ผมก็แถมให้ด้วยวิธีที่จะยึดอำนาจอาณาจักรเลยนะครับ โอเค อย่างแรกเนี่ย ถ้าเราจะเข้าอาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งสมมุตินะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ คามากุระโชกุเนตหรือก็คือญี่ปุ่นนั่นแหละนะโอเค อย่างแรกเลยเราก็ต้องไปหา ราชาของอาณาจักรนั้นอาณาจักรนั้น เราจะรู้ได้ไงว่าราชาอยู่ที่ไหนให้เนี่ยสมมุติว่ามีทหารของอาณาจักรนี้มา ก็วิ่งเข้าไปถามเขา แนะนำชื่อตัวเอง blah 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 I want swear เนี่ยเห็นไหมบรรทัดที่3เนี่ย1 2 3บรรทัดที่3 I want to swear all อะไรวะ allegiance to you state โอเค แล้วก็กดอันที่3ไป มันก็จะบอกว่ามันไม่สามารถที่จะรับเราได้ เดี๋ยวตอนนี้ต้องให้เราไปหาโชกุน ที่ชื่อว่ามินาโมโตะโนะ ซาเนะโทโมะนั่นแหละ นะเราก็ถามไป where can I find him ไอ้บรรทัดแรกฝั่งนี้นะ โอเค ตอนนี้ เหมือนว่าเขาจะให้ข้อมูลว่าเขาเห็นครั้งสุดท้ายที่ท่าเรือ โมริโอกะ เป็นอาณาจักรของพวกไอนูไปแล้วตอนนี้นะครับ โอเค เราก็ไปที่ จุดนั้นที่ระบุ ท่าเรือโมริโอกะอยู่ด้านนี้ โอเคไปแล้วก็มุ่งไปเลย เราจะเจอราชาไหม ถ้าไม่เจอเราก็ต้องไปถามข้อมูลต่อนะ โอเค เหมือนจะเจอกำลังทำศึกกันอยู่เลย ซึ่งเราก็เข้าไปนัวได้นะ นี่ไง มินาโมโตะโนะซาเนโทโมะอยู่นี่ไง แล้วก็วิ่งเข้าไปปุ๊บ แนะนำตัว บรรทัดที่3เหมือนเดิมเลยเห็นไหม I want to swear allegiance to your state แล้วก็กดเข้าไป โบ๊ะมันก็จะถามว่าแน่ใจไหมที่จะเข้ามาเป็น ดาบของฉันเนี่ย <coughs> ก็ agree ตกลง โอเค ยินดีด้วยตอนนี้คุณเป็นหนึ่งใน ทหารของคามากุระแล้ว โอเค กดเข้าไป เราก็จะกลายเป็นนี่ทหารสีชมพู เป็น ชาวญี่ปุ่นไปทันที เราก็ต้องช่วยเขาทำศึกอะไร blah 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 ทำไปนะ โอเค และวิธีต่อมา จะยึดอำนาจเมืองยังไง อันนี้เข้าได้แล้วนะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในจักรแล้ว แต่เราต้องการที่จะยึดอำนาจประเทศนี้ อย่างแรกเราจะต้องเป็น warlord ให้ได้ก่อน กดเข้ามาที่ทหารเหมือนเดิมเลย ที่ใครก็ได้ที่อยู่ในอาณาจักรนี้นะ ที่เราอยู่ด้วยเนี่ย กดบรรทัดที่3 support my desire to become a warlord บรรทัดที่3เลย Nobody know you โอเค แสดงว่าอันเนี้ยเรายังไม่มีชื่อเสียงพอที่จะ ให้เขารู้จักเรา ให้เราเนี่ยได้อัพยศนะ เราก็ไปทำศึก blah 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 ทำนู่นทำนี่ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะได้ชื่อเสียงมาพอสมควรแล้วอะ เนี่ยตอนนี้ผมโดนทหารพวกนี้ไล่ ถ้าเราได้ชื่อเสียงมาพอสมควรแล้วเราก็จะสามารถขึ้นเป็น warlord ได้ ซึ่ง คุณสมบัติที่จะไปให้ถึงเนี่ยก็จะอยู่ตามไอ้นี่นะ ตามอาณาจักรว่ามีเมืองเยอะแค่ไหน ให้กดรูปดาวนี้อ่ะอันนี้ใช่ไหมให้กดรูปดาวไอ้ตรงมุมขวานี่นะไอ้มุม ขวาใช่ถูกละขวาล่างเนี่ย ตรงนี้กดไป ต้องการชื่อเสียง ขั้นต่ำอยู่ที่150เราก็ต้องไปหาชื่อเสียงร้อยให้ได้150อันนี้ช่างมัน ชื่อเสียงให้ได้150นะ ก็ต้องไปสู้นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเดี๋ยว ขอ สร้างชื่อเสียงให้อาณาจักรแป๊บหนึ่งนะนี่นะ อันนี้เป็นการล้อมโจมตีของอาณาจักรเนี่ยราชาจะสั่งเรามาให้มานะ เราก็ต้องมาตาม quest ที่มันระบุมาตรงนี้เนี่ย เราก็จะได้ค่าชื่อเสียงในตรงนี้อะไรวะ นี่ Lord support ข้างบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ค่าตรงนี้ เพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นwarlord แต่ถ้าเราจะเป็นราชาต้องอยู่บรรทัดที่3เนี่ย the right to the throne ต้องมีค่านี้ตามนี้ แต่ตอนนี้เราต้องมีค่าชื่อเสียงให้ได้150ก่อน เพื่อที่จะได้ไป สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองอะเนาะ ดังนั้นเราก็ทำตาม quest นี้ไปก่อน สร้างชื่อเสียงได้เหมือนกัน นะครับ ได้เลเวลด้วย การเข้าร่วมกับอาณาจักรอื่น ในตอนเริ่มแรกเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับ ว่าเราจะได้ไม่ต้องมีศึกรอบด้านด้วยอาณาจักรของเราเอง เราสามารถที่จะออกจากอาณาจักรนี้ได้ด้วย แต่มันจะประกาศสงครามใส่เรานะ อ่ะ อันนี้เราก็เนี่ยทหารพวกนี้ก็จะสู้ เราก็จะได้ เงินได้ของ blah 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 อะไรก็แล้วแต่เราจะสุ่ม อ่ะเนี่ยได้เวลด้วยที่สำคัญ นะครับ แต่ตอนนี้ชื่อเสียงเราก็เหมือนจะมาที่นี่ใช่ไหม250เอ้ย275แล้ว เราก็จะนี่ need respect more than 100นะครับ respect คือค่าไหน เดี๋ยวให้ดู respect คือค่าบรรทัดที่2นะครับ ได้มาจากไง ได้มาจากไหน ก็ ง่ายๆเลยก็คือ อ่ะเมื่อกี้เหมือนจะเด้งมานี่ใช่ไหม quest สำเร็จก็จะได้ค่า respect มาอีก10แล้วก็ปล่อยตัวนักโทษอ่ะ ปล่อย ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย <laughs> ปล่อยตัวนักโทษ ปล่อยยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปที่ เดี๋ยวผม insert ให้ดูแล้วกันนะ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ เออ นั่นแหละ เราก็แค่ กดบรรทัดแรกเนาะ ปล่อยไปเรื่อยๆ มันจะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ5 ถึง 10ก็ประมาณนั้นนะครับ เราก็จะได้ค่า respect ให้ถึง100ก็ตามนั้นเลยตอนนะครับ ตอนนี้เหมือนก็ ขออธิบายต่อว่า หลังจากที่เราผ่านในตรง respect นี้ต่อแล้ว มันก็จะให้ขึ้นเป็น ค่า Lord support นะครับแล้วก็มันก็จะกำหนดเหมือนเดิมเลย ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงดาวตรงเนี้ย ว่า Lord support เท่าไหร่ถึงจะได้เป็น warlord นะครับผมหลังจากที่เราได้เป็น warlord เนี่ยเราจะสามารถ สั่งการทัพได้นะครับ ซึ่ง เหมือนเป็นนายพลใหญ่ ของกองทัพนะครับ เราก็จะสามารถสั่งทหารให้ไปตีเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้นได้blah blah blah ตามเราที่เราอยากจะไปตีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปถามเหมือนเดิมเลย ไปถามกับไอ้พวก ทหารนี่เหมือนเดิมเลยว่า อันนี้มีเชลย <laughs> ก็จับไม่ได้เพราะทหารผมน้อยไป โอเคช่างมัน ก็ไปถามมาเจ้าพวกทหารเหมือนเดิมเลยว่าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยพวกทหารที่วิ่งวิ่งในพลเนี่ย ว่าใครคนไหนต้องการที่จะให้ นำตัวไป กดที่ไอ้บรรทัดสามเดิมเลย เปลี่ยนจากไอ้ตรงมันจะเปลี่ยนแค่คำว่า warlord เป็น king become the king ว่าใครจะสนับสนุนให้เป็น king มั่ง มันก็จะกำหนดไอ้ค่านี้ตรงนี้ใหม่ นะครับ เป็นค่าตรง right to the throne ตรงนี้เราทำ quest เราก็จะได้ค่านี้ด้วย บรรทัดที่สามนะ หลังจากที่เราเป็น king ได้แล้วก็ถือว่าเรายึดอำนาจของอาณาจักรนั้นได้แล้วเราก็เป็นราชาของอาณาจักรนั้นนั่นแหละครับผมนี่คือการยึดอำนาจนะครับ แล้วคำถามต่อมาวิธีที่จะ ออกจากอาณาจักรนี้ล่ะหลังจากที่เราเข้ามาได้แล้วเนี่ย เราก็วิ่งไปที่ ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ถามบรรทัดที่สองนะ เรากำลังหาใครบางคนเนี่ยเราก็ไปหาที่โชกุนเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย เราอยากจะอันนี้เราก็ต้องสละสมบัติก่อนนะ โอเค ตอนนี้ อันนี้เราเป็นคนธรรมดานะ ผมจะสาธิตการเป็นคนธรรมดาแล้วก็ออกจากอาณาจักรนะ ถามว่าโชกุนอยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่คามากุระโชกุเนต เมือง คามากุระนะ เมืองหลวงเลย โอเคไป วิ่ง นะ อันนี้เป็นวิธีออกเลยนะ ผมจะตัดวิธียึดอำนาจไปนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างนานไปหน่อย ก็เลยไม่ได้อธิบายอย่างละเอียด อันนี้คือ quest ล้มเหลวนะครับ มันก็จะ ลบค่าอะไรเราไปเยอะแยะเลย มีนามาโตะอยู่ที่นี่ แต่ถ้ามันอยู่ที่นี่แล้วมันไม่ยอมออกมา มีวิธีนะครับเราก็เข้าไปที่ town แล้วก็ไปที่โรงเตี๊ยม tavern นะโอเค เข้าไปโรงเตี๊ยมแค่นั้นแหละ แล้วก็ ออกมา กดออกมาเลย โอเค นี่มันก็จะออกมาแล้วเราก็วิ่งเข้าหามันเลย ปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมานะบรรทัดที่1 2 3 4 5 6 7 8บรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยบรรทัดที่8เนี่ย I want to refuse the oath เราต้องการที่จะออกจากก๊กของนายปุ๊บเราจะถามว่าแน่ใจนะที่จะออกจากที่นี่จะยอมแตกหักใช่ไหม ใช่แล้วฉันก็จะไม่ยอมที่จะสวามิภักดิ์กับแกอีกต่อไป ได้เลยมันก็จะบอกว่าได้เลยดังนั้นเราก็จะเป็น ศัตรูกันตลอดไป นี่เรียบร้อยเราก็จะออกจากอาณาจักรมาแล้วแต่ว่าแลกกับการเป็นศัตรูกับอาณาจักรที่เราเคยอยู่นะ เรียบร้อย มันก็จะวิ่งไล่เราแล้วตอนนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะโอ้มันมาโอเค โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันเยอะๆด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะโชคดีและมีโอกาส สวัสดีครับบ๊ายบายเย้